สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ไลฟ์นะคะ ที่เพจคนท้องก็ต้องสวยบายหมอนุ่นค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ มีนาคมนะคะ ก็วันนี้ค่ะจะเป็นเรื่องเนื้อหานะคะ เกี่ยวกับการอัลตราซาวด์ในช่วงของการตั้งครรภ์ อี พี สอง นะคะ ก็ยังไงนะคะ เนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอัลตราซาวด์นะคะ ซึ่งในเรื่องของการอัลตราซาวด์ใน อี พี แรกก็คือเมื่อวันพุธที่แล้วค่ะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อ่าหัวข้อนะคะ ก็คือเรื่องของน้ำหนักเด็กนะคะ อายุครรภ์ แล้วก็กำหนดคลอดที่ได้จากการอัลตราซาวด์เนี่ย มีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะกำลังมีข้อสงสัยในประเด็นนี้สามารถที่จะชมไลฟ์ย้อนหลังได้นะคะ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube เลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำคร่ำแล้วก็รกนะคะ ว่าการอัลตราซาวด์ดูน้ำคร่ำและรกเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ซึ่งเชื่อว่ามีคุณแม่หลายท่านค่ะที่ได้รับการอัลตราซาวด์แล้วก็จะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับประเด็นนี้อยู่เหมือนกัน เพราะว่าหมอก็เคยได้รับคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะคะ สวัสดีคุณต้องตานะคะ แล้วก็สวัสดีคุณสุทธิลักษณ์นะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านอื่นๆด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ทักทายมาในตอนนี้ ตอนนี้มีทั้งหมด สิบเจ็ด ท่านแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยก็แล้วกันค่ะ อันแรกเลยนะคะที่จะกล่าวถึงนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำคร่ำนะคะ น้ำคร่ำนะคะที่ในช่วงของการตั้งครรภ์เนี่ยเวลาที่เราอัลตราซาวด์หรือเวลาที่เรามีการกล่าวถึงนะคะ หมอเชื่อว่าคุณแม่คุ้นเคยกับคำว่าน้ำคร่ำอยู่แล้ว น้ำคร่ำคืออะไร น้ำคร่ำก็คือส่วนของของเหลวที่อยู่รอบตัวเด็กนั่นเอง เวลาที่เราดูจากภาพอัลตราซาวด์ค่ะ ส่วนของน้ำคร่ำเนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็นสีดำๆอยู่ล้อมรอบตัวเด็กเลยนะคะซึ่งตัวน้ำคร่ำเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคะ อันแรกเลยก็คือจะเป็นตัวที่ช่วยรองรับนะคะ ทำให้เด็กค่ะ ไม่ได้รับการกระทบกระเทือนจากภายนอกนะคะ อย่างที่คุณแม่หลายๆท่านมีข้อกังวลก็คืออย่างเช่น สมมติว่าเรามีลูกคนที่สอง แล้วลูกคนโตเนี่ยนั่งทับท้อง อ่า น้ำหนักตัวเนี้ยหรือน้ำหนักตัวหรือการกระแทกที่บริเวณหน้าท้องเนี่ยจะส่งผลกระทบอะไรต่อน้องในครรภ์หรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามที่คุณแม่ส่วนใหญ่ค่อนข้างกังวลนะคะ หรือกรณีที่อยู่ดีๆเราไปหกล้ม หรือว่ามีอะไรมากระแทกที่บริเวณหน้าท้อง แล้วก็จะมีความกังวลว่าแรงกระแทกตัวนี้จะกระแทกไปถึงตัวน้องไหม ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่บอกได้ค่ะว่าก็คือเรื่องของน้ำคร่ำเนี่ย น้ำคร่ำจะเป็นเหมือนตัวที่ช่วยรองรับนะคะ ทำให้แรงกระแทกจากภายนอกไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักที่กดทับลงมา หรือแม้แต่เป็นการกระทบกระเทือนที่โดนเข้ามาตรงๆบริเวณหน้าท้องของเราค่ะ ถ้าหากว่าแรงพวกนี้สามารถที่จะกระเทือนไปถึงมดลูกได้ ก่อนที่จะไปถึงตัวน้องจริงๆเนี่ยก็จะต้องมีการผ่านในส่วนของน้ำคร่ำทีนี้ถ้าหากว่าอยากจะให้มองภาพให้เห็นชัดเจนก็คือว่าให้คุณแม่ลองคิดถึงลูกโป่งนะคะลูกโป่งปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราเป่าลมภายในจะเป็นลมแต่ว่าถ้าหากว่าเปรียบเทียบให้ง่ายกว่านั้นก็คือว่าสมมุติว่าเรามีลูกโป่งอยู่หนึ่งใบแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปจนเต็มนะคะตรงนั้นก็จะเหมือนกับมดลูกที่ภายในเต็มไปด้วยน้ำคร่ำแล้วเด็กก็เป็นแค่ส่วนส่วนหนึ่งที่อยู่ข้างในนะคะก็เปรียบเทียบเท่ากับเรามีลูกโป่งหนึ่งใบที่ใส่น้ำจนเต็มแล้วก็หย่อน ตุ๊กตาหรือว่าก้อนหินเล็กๆลงไปในลูกโป่งลูกนั้นเวลาที่มีการเคลื่อนไหวแน่นอนว่าตัวหินหรือว่าตัวตุ๊กตาที่อยู่ในลูกโป่งจะมีการเคลื่อนไหวถูกไหมคะแต่การเคลื่อนไหวนั้นจะไม่ได้มากระแทกกับบริเวณขอบภายนอกซะทีเดียวเพราะว่ามีส่วนของน้ำที่คอยรองรับทำให้เขาก็เหมือนกลิ้งไปกลิ้งมานะคะตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่จะเป็นตัวที่ทำให้เด็กสามารถเคลื่อนไหวตัวได้อย่างเป็นอิสระนะคะหมายความว่ายังไงหมายความว่าในช่วงอายุครรภ์ที่น้อยๆคำว่าน้อยๆของหมอก็คือน้อยกว่าหกเดือนนะคะปริมาณน้ำคร่ำเมื่อเทียบกับตัวของเด็กแล้วเนี่ยปริมาณน้ำคร่ำจะค่อนข้างเยอะคือจะอยู่รอบตัวเด็กแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยเพราะฉะนั้นเด็กจึงสามารถที่จะเคลื่อนไหวตัวคล้ายๆกับการว่ายน้ำค่ะก็คือสามารถเคลื่อนไหวตัวได้สามร้อยหกสิบองศาเปลี่ยนท่าได้ตลอดเวลานะคะบางครั้งอาจจะหัวอยู่ข้างบนหัวอยู่ข้างล่างคือเขาเปลี่ยนท่าได้ตลอดเพราะว่าเด็กเมื่อเทียบกับปริมาณของน้ำคร่ำเนี่ยปริมาณน้ำคร่ำมันค่อนข้างเยอะเขาก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงท่าได้ตลอดนะคะแล้วก็เป็นตัวที่ทำให้เด็กสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ การที่เด็กสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระภายในมดลูกค่ะเป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้การพัฒนาการของระยางก็คือแขนและขาเนี่ยเป็นไปได้อย่างปกตินะคะ ในกรณีที่ปริมาณของน้ำคร่ำน้อยนะคะก็จะทำให้มีปัญหาในส่วนนั้นเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีแต่เรามาพูดถึงประโยชน์ของน้ำคร่ำก่อนอันแรกก็คือช่วยเรื่องของลดแรงกระทบกระเทือนจากภายนอกที่ไปถึงตัวเด็กได้นะคะอันที่สองค่ะก็คือจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เด็กสามารถเคลื่อนไหวตัวได้อย่างเป็นอิสระสามารถทำให้การเจริญเติบโตของระยางคือแขนขาของเขาเนี่ยยืดขยายตัวได้อย่างเป็นปกตินะคะแล้วอันที่สามค่ะก็คือเรื่องของน้ำคร่ำเนี่ยมีความสำคัญกับการพัฒนาการของปอดเด็กนะคะคือเด็กในท้องเนี่ยเขายังไม่ได้มีการหายใจในลักษณะของเหมือนกับที่เราเป็นผู้ใหญ่คือไม่ได้มีการหายใจเอาอากาศเข้าไปแต่การทำงานของปอดเขาค่ะจะมีการกินและมีการกลืนน้ำคร่ำนะคะเข้าไปในร่างกายแล้วก็รวมทั้งในเรื่องของระบบทางเดินหายใจค่ะน้ำคร่ำก็จะมีการไหลเวียนเข้าไปทางจมูกแล้วก็เข้าไปในปอดเด็กด้วยเช่นเดียวกันนะคะการที่น้ำคร่ำเนี่ยมีการไหลเวียนในระบบทางเดินหายใจของเด็กตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นให้ปอดของเด็กนะคะมีการพัฒนาการนะคะอย่างสมบูรณ์นะคะก็คือว่าตรงนี้มีส่วนสำคัญนั่นเอง ทีนี้ค่ะถ้าหากสมมติว่านะคะเรามีปัญหาในเรื่องของน้ำคร่ำเนี่ยจะมีประเด็นไหนบ้างนะคะประเด็นแรกที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญก็คือเรื่องของภาวะน้ำคร่ำน้อยนะคะภาวะน้ำคร่ำน้อยแน่นอนว่าถ้าหากน้ำคร่ำน้อยจนเกินไปเนี่ยอันแรกเลยก็คือเด็กแน่นอนว่าเวลาที่เรามีอะไรมากระทบกระเทือนที่ท้องก็มีโอกาสที่จะไปถึงตัวเด็กได้ง่ายขึ้นนะคะโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญคืออะไรคะ รอบตัวเด็กก็จะมีสายสะดือถูกไหมคะที่มีสายสะดืออยู่รอบๆตัวเด็กแน่นอนว่าเวลาที่น้ำคร่ำน้อยเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มดลูกมีการหดรัดตัวการบีบตัวของมดลูกค่ะอาจจะไปบีบเอาที่สายสะดือได้ทำให้น้องนะคะมีโอกาสที่จะขาดเลือดไปเลี้ยงนะอาจจะมีเกิดภาวะเรื่องของภาวะพร่องออกซิเจนหรือว่าการขาดเลือดไปเลี้ยงของเด็กเนี่ยแหละซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไปเกิดในช่วงอายุครรภ์ใกล้ๆคลอดนะคะถ้าหากว่าภาวะน้ำคร่ำมันน้อยจนเกินไปนะคะอันที่สองค่ะก็คือเรื่องของการพัฒนาการของอวัยวะคือแขนขาของเด็กเนี่ยถ้าหากสมมติว่านะคะคุณแม่มีปัญหาเรื่องของภาวะน้ำคร่ำน้อยจนเกินไปตั้งแต่ในอายุครรภ์ที่ค่อนข้างน้อยอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเด็กจะไม่สามารถยืดแขนยืดขาได้อย่างเป็นอิสระจะเหมือนกับน้องถูกบีบนะคะคิดถึงภาพง่ายๆก็คือเหมือนกับปลากระป๋องที่โดนอัดอยู่ในกระป๋องถูกไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะจริงอยู่ว่าจริงๆแล้วเด็กคนนี้อาจจะไม่ได้มีภาวะพิการแต่กำเนิดแต่อย่างใดก็คือมือเท้าแขนขาเนี่ยจริงๆแล้วปกติแต่บังเอิญว่าคุณแม่มีภาวะน้ำคร่ำเนี่ยน้อยจนเกินไปเด็กก็เลยถูกจำกัดพื้นที่เหมือนเขาถูกบีบเป็นระยะเวลานานตรงนี้จะทำให้เกิดความผิดปกติหรือผิดรูปนะคะของมือเท้าหรือแขนขาของเด็กได้อย่างเช่นข้อเท้าอาจจะถูกบีบจนทำให้มีการบิดหรือว่ามีการงอของข้อต่างๆเหล่านี้หรืออาจจะทำให้การเจริญเติบโตของกระดูกแขนขาเนี่ย เป็นในรูปแบบที่ไม่สมบูรณ์แบบร้อยแบบเต็มที่ก็แล้วกันเพราะว่าจริงๆต่อให้ปกติเนี่ยเราก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าจะสามารถสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่เอาเป็นว่าถ้าหากว่าน้ำคร่ำน้อยมากเนี่ยการพัฒนาการของอวัยวะอวัยวะเหล่านี้ก็จะมีข้อจำกัดค่ะแล้วก็อาจจะเป็นตัวที่ส่งผลทำให้เกิดการผิดรูปของกระดูกก็คือส่งผลทำให้มือเท้าหรือแขนขามีการผิดรูปนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนที่สามเลยก็คือถ้าหากว่าบังเอิญว่าภาวะน้ำคร่ำน้อยเนี่ยเป็นภาวะน้ำคร่ำน้อยในลักษณะที่เรียกว่าน้อยจนวิกฤตน่ะคือน้อยมากๆจนกระทั่งเกือบแห้งนะคะถ้าหากว่าในอายุครรภ์ที่เยอะแล้วก็คือตั้งแต่ ยี่สิบแปด สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยเวลาที่หมอพบว่า น้ำคร่ำดูค่อนข้างน้อยเราจะเริ่มวัดน้ำคร่ำเป็นเซนติเมตรได้ อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นค่าคร่าวๆ เพราะว่าจริงๆแล้วการวัดเป็นเซนคือเราดูที่ความกว้างของน้ำคร่ำที่เรามองเห็นจากการอัลตราซาวด์ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะบ่งบอกไปถึงปริมาณน้ำคร่ำว่ากี่ซีซีได้นะคะ เพราะว่าตรงนั้นมันต้องเอาน้ำคร่ำออกมาตวงถูกไหมคะ ซึ่งเราทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัวเลขค่ะที่เราเป็นค่าเปรียบเทียบว่าปริมาณน้ำคร่ำเนี่ยน้อยจนขั้นภาวะวิกฤตเนี่ยคือเท่าไหร่ เราจะเอาที่น้อยกว่า ห้า เซนติเมตร เมื่อวัดในทุกๆ ในทุกๆส่วนของมดลูกแล้วนะคะ ถ้าน้อยกว่า ห้า เซนติเมตรเนี่ยความเสี่ยงที่เกิดขึ้นก็คือว่าแน่นอนพอน้ำคร่ำน้อยมากๆเนี่ยมดลูกกับตัวเด็กก็จะไม่มีพื้นที่ของน้ำคร่ำมาเป็นตัวเป็นตัวกลาง เพราะฉะนั้นค่ะในตำแหน่งที่มีสายสะดือพาดผ่าน ถ้าหากว่ามีการกดเบียดระหว่างมดลูกและตัวเด็ก ก็จะมีการเบียดที่สายสะดือด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะส่งผลทำให้ในส่วนของการไหลเวียนเลือดจากรกไปที่เด็กเนี่ยถูกบีบอ่าถูกจำกัด เพราะฉะนั้นน้องมีโอกาสที่จะเกิดภาวะพร่องออกซิเจนได้ค่อนข้างสูงนะคะ และตัวนี้อาจจะส่งผลทำให้เด็กนะคะมีความเสี่ยงที่จะเกิดการเสียชีวิตในครรภ์ได้เนื่องจากการขาดเลือดไปเลี้ยงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เกิดภาวะน้ำคร่ำน้อยจนถึงขั้นที่เรียกว่าน้อยแบบวิกฤตเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการดูแลแบบใกล้ชิดนะคะ มีการประเมินภาวะพร่องออกซิเจนของทารกในครรภ์และอาจจะจำเป็นจะต้องพิจารณาให้คลอดก่อนกำหนด ถ้าหากพบว่าเด็กกำลังมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตในครรภ์ได้นะคะ กรณีนี้ก็จะทำให้น้องมีโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดได้จากภาวะน้ำคร่ำน้อยนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะถ้าหากว่าในกรณีที่น้ำคร่ำเยอะล่ะ ถ้าน้ำคร่ำเยอะเนี่ยจริงๆแล้วค่ะความเสี่ยงเหล่านั้นก็คือจะไม่เกิดขึ้นอยู่ละถูกไหมคะ แน่นอนว่าน้องก็จะสามารถเคลื่อนไหวตัวได้อย่างเป็นอิสระเสรีนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีความเสี่ยงเรื่องของภาวะพร่องออกซิเจนแต่อย่างใด เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่มีภาวะน้ำคร่ำเยอะผิดปกตินะคะ ซึ่งตัวเลขเราจะเอาที่มากกว่า ยี่สิบ เซนติเมตรเนาะ ถ้าหากว่าภาวะน้ำคร่ำเยอะมากกว่าปกติในกรณีที่ผิดปกติไปเลยเนี่ย สิ่งที่เราจำเป็นจะต้อง พิจารณาก็คือในเรื่องของการตรวจหาภาวะเบาหวานนะคะ ในช่วงของการตั้งครรภ์ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วค่ะ ภาวะเบาหวานในช่วงของการตั้งครรภ์ที่ เราจะสามารถพบภาวะน้ำคร่ำเยอะได้มากกว่าปกตินั่นเอง ซึ่งถามว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ก็ให้ลองกลับมานะคะ ย้อนกลับมาที่คนปกติที่เป็นเบาหวานก็แล้วกัน เราจะรู้อยู่แล้วว่าเวลาที่ คนคนหนึ่งนะคะป่วยเป็นเบาหวานก็จะมีปัญหาในเรื่องของการปัสสาวะบ่อยนะคะอันนี้เรียกว่าเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆเพราะฉะนั้นค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่แม่นะคะมีภาวะเบาหวานในช่วงของการตั้งครรภ์หรือมีภาวะน้ำตาลในเลือดของคุณแม่เนี่ยสูงโดยที่แม่อาจจะรู้หรือไม่รู้ตัวก็ตามตัวนี้มันจะส่งผลทำให้ทารกในครรภ์มีการเพิ่มปริมาณปัสสาวะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นค่ะปริมาณน้ำคร่ำก็เลยเยอะกว่าปกตินั่นเองเพราะฉะนั้นค่ะในกรณีที่มีการอัลตราซาวด์แล้วพบว่ามีภาวะน้ำคร่ำเยอะผิดปกติสิ่งที่หมอจะต้องตรวจเพิ่มเติมก็คือจะต้องตรวจหาว่าคุณแม่มีเบาหวานไหมถ้าหากว่ามีก็ ควบคุมในเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดให้ดีปริมาณน้ำคร่ำก็จะค่อยๆลดลงกลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติเองนะคะอันนี้ก็คือจะตามตามกระบวนการของตัวโรคเนาะแต่ถ้าหากว่ามีภาวะน้ำคร่ำเยอะแล้วไม่เป็นเบาหวานสิ่งที่เราทำได้คืออะไรเราก็ต้องพยายามคุมอาหารอย่างน้อยมันก็เป็นสิ่งเดียวที่เราทำได้และสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือเราจำเป็นจะต้องมีการเฝ้าระวังในเรื่องของการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดค่ะเพราะว่าถ้าหากว่าน้ำคร่ำเยอะมากเกินไปแน่นอนว่ามดลูกก็จะมีการตึงตัวผิดปกติคือมีการขยายขนาดมากกว่าอายุครรภ์ที่เป็นจริงเพราะฉะนั้นก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดการบีบตัวของมดลูกนะคะแล้วก็จะกระตุ้นให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดได้ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นอันตรายถ้าหากว่าคลอดก่อนกำหนดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะในกรณีที่คุณแม่ท่านไหนก็ตามนะคะพบว่าตัวเองกำลังมีภาวะน้ำคร่ำเยอะอยู่ก็อย่าเพิ่งกังวลจนเกินไปนะคะถ้าเป็นเบาหวานก็รักษาแล้วก็คุมเรื่องของระดับน้ำตาลให้ดีถ้าหากว่าไม่ได้เป็นเบาหวานสิ่งที่ต้องทำก็คือการสังเกตในเรื่องของอาการท้องแข็งที่สัมพันธ์กับการคลอดก่อนกำหนดถ้าหากว่ามีก็รีบไปโรงพยาบาลให้เร็วก็จะได้รับการยับยั้งคลอดแล้วก็สามารถที่จะตั้งครรภ์ต่อไปได้นะคะแต่ว่าความเสี่ยงอื่นๆก็คือจะน้อยนะคะจริงๆความเสี่ยงก็ไม่เยอะเท่ากับคนที่น้ำคร่ำน้อยแบบนี้ก็แล้วกันนะคะทีนี้ค่ะสำหรับคุณแม่ท่านไหนนะคะที่กำลังมีภาวะน้ำคร่ำน้อยแล้วก็มีความกังวลใจอยากจะเพิ่มอ่าอยากจะเพิ่มในเรื่องของปริมาณน้ำคร่ำนะคะสิ่งที่เราทำได้ก็คือหนึ่งค่ะเราจำเป็นจะต้องมีการดื่มน้ำเปล่าให้มากขึ้นนะคะปริมาณที่แนะนำก็คืออย่างน้อยสามลิตรต่อวันการดื่มน้ำให้ดีควรจะดื่มที่ประมาณชั่วโมงละหนึ่งแก้วไม่ใช่ดื่มทีเดียวหนึ่งลิตรนะคะเพราะว่าถ้าแบบนั้นเราจะปัสสาวะทิ้งหมดเลยให้ดื่มประมาณชั่วโมงละหนึ่งแก้วนะคะจะเป็นน้ำเย็นก็ได้นะคะน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดาก็ได้นะคะสิ่งที่สองค่ะจำเป็นจะต้องเพิ่มในเรื่องของการรับประทานโปรตีนให้มากขึ้นทีนี้เวลาที่เราจะรับประทานโปรตีนให้มากขึ้นส่วนตัวหมอนะคะจะชอบแนะนำให้คุณแม่ทานเป็นไข่เป็นปลาหรือเป็นไก่ก็คือเป็นโปรตีนจากแหล่งอื่นๆ จะไม่ได้บอกให้ดื่มนมมากขึ้นนะคะเพราะว่าอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าปริมาณนมวัวที่ควรจะรับประทานแบบเหมาะสมในช่วงของการตั้งครรภ์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งแก้วต่อวันเพราะฉะนั้นต่อให้ตัวเราจำเป็นจะต้องได้รับการเพิ่มโปรตีนก็ไม่ควรที่จะไปดื่มนมเพิ่มนะคะเพราะว่าอาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงในเรื่องของภาวะแพ้นมวัวในเด็กแรกเกิดได้ เพราะฉะนั้นค่ะในคุณแม่ที่ต้องการจะเพิ่มปริมาณโปรตีนเนี่ยก็ให้ดื่มนมหนึ่งแก้วเหมือนเดิมแต่ให้ไปเพิ่มการกินการรับประทานโปรตีนจากแหล่งอื่นๆแทนไม่ว่าจะเป็นการทานไข่ปลาหรือไก่หรือเต้าหู้อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยนะคะแล้วก็สิ่งที่สามค่ะสิ่งที่คุณแม่จำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยงในกรณีที่มีภาวะน้ำคร่ำน้อยก็คือการหลีกเลี่ยงการดื่มชากาแฟน้ำหวานน้ำผลไม้รวมทั้งผลไม้สดด้วยนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยชากาแฟมีคาเฟอีนนะคะจะทำให้เกิดการขับปัสสาวะมากขึ้นแน่นอนทำให้ปริมาณน้ำของคุณแม่ลดลงก็จะทำให้เรานะคะเสียโอกาสในเรื่องของการเพิ่มน้ำให้เด็กแต่ในส่วนของน้ำหวานน้ำผลไม้แล้วก็ผลไม้สดเนี่ยที่ให้หลีกเลี่ยงเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบค่อนข้างสูง เวลาที่เรารับประทานอาหารเครื่องดื่มหรือแม้แต่ของหวานที่มีปริมาณน้ำตาลสูงมากๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ ร่างกายของเราจะมีการชดเชยในเรื่องของการดูดซึมน้ำนะคะเข้าไว้ในกระแสเลือดมากขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เราดื่มน้ำมากขึ้นแต่เราก็ยังไปทานของหวานเยอะๆเนี่ยปริมาณน้ำที่เหลือไปให้เด็กจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยงในเรื่องของการรับประทานอาหารเครื่องดื่มแล้วก็น้ำผลไม้อะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะที่มีน้ำตาลสูงไว้ก่อนชั่วคราวนะคะอย่างน้อยก็หนึ่งเดือนรอให้ไปฝากครรภ์ครั้งถัดไปและได้รับการอัลตราซาวด์ว่าปริมาณน้ำคร่ำอยู่ในเกณฑ์ปกติเราก็ค่อยกลับมารับประทานมากขึ้นหมายถึงว่าแต่เอาจริงๆนะถ้าหากสมมติว่าคุณแม่ท่านไหนกำลังมีภาวะน้ำคร่ำน้อยแล้วเรากลับไปดูแลตัวเองโดยการปรับพฤติกรรมค่ะแล้วทำให้ปริมาณน้ำคร่ำของเราอ่ะกลับมาปกติได้สิ่งที่ควรจะทำต่อก็คือเราควรจะทำพฤติกรรมนี้ต่อเนื่องไปจนกว่าเราจะคลอดนะคะเพราะถ้าหากเรากลับไปกินเหมือนเดิมอ่าไปกินน้ำหวานเยอะเหมือนเดิมบางครั้งเดี๋ยวน้ำคร่ำเดือนนี้เยอะเดือนหน้าน้ำคร่ำก็ลดลงไปอีกถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรารู้วิธีแล้วว่าเราจะทำยังไงให้น้ำคร่ำเพิ่มขึ้นแล้วกลับมาเป็นปกติก็แปลว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เหมาะสมกับตัวเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราควรจะทำแบบนี้ต่อเนื่องไปจนกระทั่งคลอดเลยนะคะเพื่อที่จะรักษาในเรื่องของปริมาณน้ำคร่ำให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมไปตลอดการตั้งครรภ์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของน้ำคร่ำอันที่สองค่ะก็คือเรื่องของรกนะคะเรื่องของรกเนี่ยจะมีความสำคัญอยู่สองส่วนใหญ่ๆส่วนแรกก็คือเรื่องของตำแหน่งตำแหน่งของรกเนี่ยมีความสำคัญต่อเมื่อมันเป็นภาวะรกเกาะต่ำอันนี้คุณแม่หลายท่านก็ถามเข้ามาค่อนข้างบ่อยเหมือนกันเรื่องของภาวะรกเกาะต่ำนะคะภาวะรกเกาะต่ำเนี่ยจริงๆแล้วถามว่ามีความสำคัญยังไง ภาวะรกเกาะต่ำปัจจุบันเราวินิจฉัยได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราใช้อัลตราซาวด์ในการฝากครรภ์แทบจะ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณแม่ส่วนใหญ่จะได้รับการอัลตราซาวด์อยู่แล้วในช่วงของการตั้งครรภ์เพราะฉะนั้นค่ะแน่นอนคุณหมอจะต้องมีการดูในเรื่องของตำแหน่งรกให้คุณแม่อยู่แล้วถ้าหากว่าบังเอิญเราไปอัลตราซาวด์แล้วพบว่ามีภาวะรกเกาะต่ำ สิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไรคะหนึ่งค่ะงดมีเพศสัมพันธ์สองห้ามสวนล้างช่องคลอดสามห้ามสวนอุจจาระนอกเหนือจากนั้นใช้ชีวิตปกติได้เลยเราสามารถเดินขึ้นลงบันไดได้ปกตินะคะสามารถที่จะ ใช้ชีวิตแบบธรรมดาไม่ต้องกังวลมากๆเพราะว่าเรื่องของภาวะรกเกาะต่ำเนี่ยถ้าหากว่าไม่ได้มีภาวะเลือดออกทางช่องคลอดร่วมด้วยรกเกาะต่ำในช่วงของการตั้งครรภ์ไม่ได้ส่งผลกับการพัฒนาการของเด็กไม่ได้ส่งผลทำให้เด็กพิการแต่อย่างใดนะคะตำแหน่งของรกก็คือเป็นตำแหน่งของรกเท่านั้นเองในช่วงของการตั้งครรภ์เราใช้ชีวิตปกติได้เลยห้ามแค่สามอย่างเท่านั้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เรามีภาวะรกเกาะต่ำแล้วบังเอิญว่ามีภาวะเลือดออกทางช่องคลอดร่วมด้วยอันนี้จะเริ่มมีความน่ากังวลมากขึ้นละก็คืออะไรคะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณแม่มีภาวะรกเกาะต่ำแล้วเกิดมีภาวะเลือดออกทางช่องคลอดจำเป็นจะต้องรีบไปโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะคะเพื่อที่คุณหมอจะได้ให้ยายับยั้งไม่ให้เลือดมันไหลมากขึ้นเพราะว่าถ้าหากว่าเลือดออกเยอะๆแน่นอนคนที่มีผลกระทบหนึ่งตัวเรานะคะที่มีการเสียเลือดสองค่ะตัวเด็กเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเสียเลือดจากรกไปมากๆแน่นอนส่งผลกระทบต่อเด็กอยู่แล้วนะคะและอาจจะทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะต้องผ่าตัดคลอด ก่อนกำหนดถ้าหากบังเอิญว่าเลือดตัวนั้นไม่หยุดไหลนะคะเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้เลือดไหลไปเรื่อยๆโดยที่น้องยังอยู่ในมดลูกเนี่ยแน่นอนว่าสุดท้ายแล้วน้องก็จะเป็นอันตรายได้เราก็เลยจำเป็นจะต้องมีการผ่าตัดคลอดนั่นเองนะคะแต่ถ้าหากว่าเลือดเริ่มออกแล้วเราไปแต่เนิ่นๆแน่นอนการให้ยาก็จะทำให้เลือดหยุดแล้วก็ทำให้การตั้งครรภ์นั้นนะคะสามารถดำเนินต่อไปได้แล้วก็สามารถที่จะไปรอคลอดตอนครบกำหนดได้นั่นเองค่ะ ส่วนที่สองนะคะก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่มีภาวะรกเกาะต่ำเนี่ยตอนที่มีความสำคัญจริงๆก็คือตอนคลอดค่ะเพราะว่าอะไรคะภาวะรกเกาะต่ำไม่สามารถคลอดเองทางช่องคลอดได้เพราะเด็กไม่สามารถมุดรกออกมาทางช่องคลอดได้นะคะเพราะมีรกขวางอยู่เพราะฉะนั้นในภาวะรกเกาะต่ำคลอดในอายุครรภ์เท่าไหร่ก็ตามก็จำเป็นจะต้องได้รับการผ่าตัดคลอดค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องผ่าตัดคลอดเนาะแต่ทีนี้นะคะยังไงก็ตามนะคะถ้าหากว่าบังเอิญว่าคุณแม่ได้รับการวินิจฉัยภาวะรกเกาะต่ำในช่วงอายุครรภ์น้อยๆก็คือในช่วงไตรมาสแรกหรือในช่วงห้าเดือนที่มีการอัลตราซาวด์ครั้งแรกเพื่อดูความพิการของทารกอ่ะแล้วพบว่ามีภาวะรกเกาะต่ำร่วมด้วยแล้วบังเอิญว่าในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์ที่เหลือเราไม่ได้มีการประเมินเพิ่มเติมแล้วก็ไม่ได้มีภาวะเลือดออกใดๆนะคะสิ่งที่ควรที่จะทำก็คือในช่วงระยะใกล้ๆคลอดก็คือประมาณสัก ส สิบห้าถึงสามสิบหก สัปดาห์ แนะนำให้ลองอัลตราซาวด์อีกครั้งหนึ่งว่ารกยังเกาะต่ำอยู่ไหม เพราะว่านะคะในกรณีที่คุณแม่ได้รับการอัลตราซาวด์ตั้งแต่อายุครรภ์น้อยๆค่ะ เมื่ออายุครรภ์มากขึ้น ตำแหน่งของรกสามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ มันจะเคลื่อนขึ้น เพราะฉะนั้นในบางคนที่เคยอัลตราซาวด์ในช่วงของไตรมาสแรกหรือในช่วง ห้า เดือนน่ะ พบว่ามีภาวะรกเกาะต่ำ แล้วบังเอิญว่าไม่ได้มีเลือดออกเลยในตลอดในช่วงการตั้งครรภ์ อ่า ไปอัลตราซาวด์อีกทีในช่วงใกล้ๆคลอด อาจจะไม่มีรกเกาะต่ำแล้วก็ได้ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนั้น คุณแม่ก็สามารถที่จะลองคลอดเองได้ถ้าไม่มีข้อบ่งชี้อื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตำแหน่งรกนะคะ สำคัญก็คือเรื่องของภาวะรกเกาะต่ำเนี่ยแหละ ส่วนที่สองค่ะ ก็คือในเรื่องของการประเมินการทำงานของรกนะคะ การประเมินการทำงานของรกเนี่ย คำพูดที่สัมพันธ์กับตรงเนี้ยที่จะทำให้คุณแม่กังวลน่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของภาวะรกเสื่อม แล้วก็เรื่องของการที่มีแคลเซียมเกาะที่รกนะคะ สองเรื่องนี้เป็นเรื่องคล้ายๆกัน เขาเรียกว่าคล้ายๆกันก็แล้วกัน เพราะว่าเวลาที่มีภาวะรกเสื่อมเนี่ย เวลาที่เราอัลตราซาวด์ก็จะเจอว่ามีขาวๆเกาะอยู่ที่รก ซึ่งตรงเนี้ยก็เราจะสามารถเรียกเขาว่ามีแคลเซียมเกาะที่รกก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นการที่มีภาวะแคลเซียมเกาะที่รก กับการที่มีภาวะรกเสื่อมเนี่ย มันก็เป็นคำพูดที่บางครั้งพูดสลับไปสลับมาได้ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เวลาที่เรามีการอัลตราซาวด์แล้วพบว่ามีแคลเซียมเกาะที่รกเนี่ย คือมีจุดขาวๆที่รก สิ่งที่จะต้องประเมินเพิ่มเติมก็คือเรื่องของปริมาณน้ำคร่ำนะคะ แล้วก็เรื่องของขนาดของตัวเด็ก สองสิ่งที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยบ่งบอกว่าจริงๆแล้วรกเสื่อมหรือยังนะคะ เพราะว่าเวลาที่รกมีแคลเซียมเกาะ แน่นอนว่าตำแหน่งที่มีแคลเซียมเกาะเนี่ยการทำงานของเขาจะทำได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งแคลเซียมเกาะเยอะก็แปลว่าส่วนของรกที่ทำงานได้ปกติอ่ะมีปริมาณลดลง แต่ปริมาณการทำงานของรกตัวเนี้ยจะเริ่มเข้าขั้นที่เรียกว่ามีปัญหาก็คือมีความเสื่อม ก็ต่อเมื่อทำให้เกิดภาวะน้ำคร่ำน้อย หรือทำให้การเจริญเติบโตของเด็กลดลง ก็คือเด็กตัวเล็กกว่าเกณฑ์อะไรแบบนี้ ถ้าหากว่ามีภาวะนั้นเกิดขึ้นค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการวินิจฉัยนะคะ ว่ามีภาวะรกเสื่อมเกิดขึ้น นั่นแปลว่าการที่เด็กอยู่ในท้องต่อไปจะเป็นอันตรายสำหรับเด็ก เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ารกมันเสื่อมแล้ว น้องไม่สามารถที่จะได้รับสารอาหาร ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ตามเกณฑ์ปกติ หากปล่อยทิ้งไว้เสื่อมจนหยุดทำงาน แน่นอนเด็กก็ต้องเสียชีวิตถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่มีการวินิจฉัยว่าเกิดภาวะรกเสื่อมขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแน่นอนว่าในระยะเวลาอันใกล้อ่ะ น่าจะต้องพิจารณาในเรื่องของการคลอด ซึ่งถ้าหากว่าปากมดลูกไม่เปิด แน่นอนว่าการคลอดก็ต้องเป็นการผ่าตัดคลอดนั่นเอง เพื่อเอาน้องออกมาเลี้ยงภายนอกค่ะ แล้วน้องก็จะได้มีสุขภาพที่ดีกว่าที่จะอยู่ในครรภ์ต่อ แต่ถ้าหากว่าบังเอิญว่าอัลตราซาวด์แล้วเจอแคลเซียมเกาะ สงสัยเฉยๆว่าอาจจะเสื่อมไหมแต่อย่างอื่นยังปกติดี ในขณะที่อายุครรภ์ยังไม่ครบกำหนดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วค่ะเราก็จะใช้การตรวจติดตามนะคะก็อาจจะเป็นการตรวจทุกๆหนึ่งหรือสองสัปดาห์ก็ได้อันนี้ก็ขึ้นกับความกังวลใจของคุณหมอที่ดูว่าของเราเนี่ยซีเรียสมากน้อยแค่ไหนนะคะและเราก็ต้องมีการตรวจติดตามนิดนึงว่าสรุปเนี่ยสิ่งที่เห็นเนี่ยเกิดภาวะรกเสื่อมจริงไหมถ้าหากว่ายังไม่ใช่เราก็จะให้ตั้งครรภ์ต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วก็เฝ้าระวังนะคะแล้วก็ค่อยไปพิจารณาคลอดในอายุครรภ์ที่เหมาะสม หรือเมื่อมีข้อบ่งชี้ว่าจำเป็นจะต้องมีการคลอดนั่นเองนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าถ้าหากว่าคุณแม่ท่านไหนก็ตามค่ะที่มีการตั้งครรภ์ไปจนอายุครรภ์ใกล้ๆจะครบกำหนดคลอดแล้วก็คือสักช่วงประมาณสามสิบแปด สามสิบเก้าหรือสี่สิบสัปดาห์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วในอายุครรภ์ประมาณนั้นรกจะเริ่มมีแคลเซียมเกาะอยู่แล้วเขาเรียกว่าภาวะรกแก่คือแก่ตามวัยนะคะซึ่งณจุดๆนั้นเนี่ยถ้าบังเอิญว่าตรวจพบว่าเด็กเริ่มมีภาวะผิดปกติอะไรแน่นอนเราก็สามารถที่จะให้คลอดได้เลยเหมือนกันซึ่งถ้าหากปากมดลูกไม่เปิดเราก็แค่ผ่าตัดคลอดเท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรกแล้วก็น้ำคร่ำนั่นเองนะคะซึ่งถามว่ามีความสำคัญไหมจริงๆมีความสำคัญค่ะแล้วเราจะสามารถประเมินในเรื่องของรกกับน้ำคร่ำได้เนี่ยวิธีเดียวก็คือในเรื่องของการอัลตราซาวด์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าคุณแม่ท่านไหนนะคะในช่วงของการตั้งครรภ์ยังไม่เคยเคยอัลตราซาวด์เลยยังไม่เคยเลยนะคะแนะนำให้ไปอัลตราซาวด์ค่ะให้เร็วที่สุดอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะคะไปอัลตราซาวด์ในเรื่องของความพิการของทารกในครรภ์ในช่วงประมาณ ห้าถึงหก เดือนแล้วก็ควรที่จะมีการประเมินอัลตราซาวด์อีกครั้งในช่วงระยะใกล้ๆคลอดก็คือช่วงประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก สัปดาห์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะเพื่อประเมินในเรื่องของขนาดเด็ก ท่าของเด็กรกแล้วก็น้ำคร่ำนะคะตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะวางแผนได้ว่าเราจะสามารถคลอดเองได้ไหมหรือเรากำลังมีข้อบ่งชี้อะไรหรือเปล่าที่จำเป็นจะต้องได้รับการผ่าตัดคลอดนั่นเองค่ะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอบคุณคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะที่อยู่ด้วยกันในไลฟ์ในวันนี้จนถึงตอนนี้นะคะแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสามารถที่จะชมคลิปย้อนหลังได้ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะ YouTube หรือแม้แต่กระทั่งทาง TikTok ก็ตามนะคะสามารถที่จะเข้าไปชมได้เรื่อยๆนะคะมีคำถามเพิ่มเติมยังไงก็ดูคลิปย้อนหลังได้ส่วนใหญ่หมอมีคำตอบให้ไว้อยู่แล้วนะคะส่วนท่านไหนก็ตามค่ะที่ต้องการที่จะถามคำถามปรึกษาพูดคุยนะคะก็ติดตามทางไลฟ์ได้ทุกวันพุธที่เพจนี้นะคะเวลาประมาณ สองทุ่มสิบห้านาทีนะคะหรือนะคะสามารถที่จะสมัครเข้ากลุ่มนะคะสมาชิกทางหน้าเพจได้เช่นเดียวกันค่ะยังไงหมอก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ